อ่ามาแล้ว สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์แปดนาที เย้ มากี่โมงเนี่ย ตีหนึ่งแล้วนะฮะ อีกสิบนาทีตีหนึ่งนะครับผม ก็ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะที่มาช้านะครับ แต่ก็มาแล้วยังดีกว่ามาช้าเนาะ โอเค นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจะขอเริ่มต้นเลยแล้วกัน โอ้ คุณสุมนทา คุณอาทิตยาสวัสดีนะครับ โอ้ นอนดึกมากเหมือนกันเนาะ จะตีหนึ่งแล้วนะฮะ โอเค ภาพและเสียงหมอชัดไหมครับวันนี้นะครับ วันนี้เราจะกลับมาคุยอะไรที่ จะว่าเกี่ยวกับโควิดก็ ก็อาจจะเกี่ยวนิดหน่อย ว่างี้ โอ้ คุณอาทิตยาอยู่ญี่ปุ่นเหรอ อืม สวัสดีตอนเช้าอะไรอะ โอไฮโออะ โอไฮโอโกไซมัส ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ โอไฮโอ เห็นไหม คอนนิจิวะตอนบ่าย คมบังวะตอนเย็น โอ้ อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นมากเลยนะครับ ช่วงนี้นะ โอเค ไม่ได้ไปกันเสียทีเนาะ โอเค ได้ข่าวว่าสถานการณ์ญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยสู้จะดีเท่าไหร่นักเนาะ เกี่ยวกับโควิดนะครับ อ่ะ โอเค ขออนุญาตมากลับมาทักทายกันพอหอมปากหอมคอนะครับ กลับมาคุยกันนะ เรื่องวันนี้หมอจะพูดเรื่องอะไร วันนี้หมอจะพูดเรื่องที่เกี่ยวกับโควิดระดับหนึ่งนะครับ คือต้องบอกงี้ คนท้องเนี่ยนะครับ ที่ติดโควิด แล้วอาจจะทำให้เด็กออกมาเนี่ย คลอดออกมาตัวเล็กนะ ตัวเล็กนะครับ วันนี้ก็เลยเอาประเด็นของ เอ๊ะ จริงๆเด็กที่เกิดมาตัวเล็กเนี่ย มีจากหลายสาเหตุนะครับนะ มีจากหลายสาเหตุ วันนี้หมอจะพูดว่ามีสาเหตุอะไรบ้างนะครับ โอเค อันที่หนึ่งนะครับ มีพันธุกรรมที่ผิดปกติ เขาบอกว่าประมาณ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ ของเด็กที่เติบโตช้าในครรภ์นะครับ มีภาวะพันธุกรรมที่ผิดปกติ เช่น เป็นไตรโซมีบ้าง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มี single gene mutation คือสรุปว่ามีความผิดปกติของตัวพันธุกรรมแล้วกัน เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งนะ เวลาเขาอัลตราซาวด์แล้วน้องตัวเล็กนะครับ เขาจะอัลตราซาวด์ต่อหาความผิดปกตินะ หาความผิดปกติ แล้วก็อาจจะต้องเจาะน้ำคร่ำนะครับ เพื่อเช็คดูเรื่องของโครโมโซม อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองนะครับ เกิดจากมีการติดเชื้อนะครับ ที่อยู่ในถุงการตั้งครรภ์อยู่ในมดลูกนะครับ อยู่ในถุงน้ำคร่ำนะครับ ก็ทำให้เด็กตัวเล็กได้นะ ต่อมาครับ เด็กมีความพิการด้านอวัยวะนะ คือพันธุกรรมไม่ได้ผิดปกติ แต่ว่าเรียกได้ว่ามีความพิการละกันอ่าประมาณนี้นะความผิดปกติของอวัยวะ ก็ทำให้ตัวเล็กได้นะครับ ต่อมาคือเด็กแฝดนะครับ หรือว่าเด็กหลายคนไม่ว่าจะเป็นแฝดสองแฝดสามแฝดสี่เหตุผลเพราะว่า เขาไม่สามารถ เติบโตได้ตามปกติ เพราะว่า เหมือนกับอ่ะ พูดภาษาง่ายๆแย่งสารอาหารละกันนะครับ บางคนใช้รกเดียวกันใช่ไหมโอ้ก็ ก็มีการส่งอาหารไปถึงลูกไม่เท่ากันทำให้เด็กเติบโต ไซส์ไม่เท่ากันนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยก็จะถูกเบียดเนื่องไหม เอ่อเพราะว่าเด็กยกตัวอย่างนะเด็กแฝดสี่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ที่ไม่สามารถที่จะโตได้ตามปกติ ส่วนใหญ่ก็จะคลอดก่อนกำหนดแล้วก็ออกมาตัวเล็กอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอ่อแล้วก็โอ้โหพูดถึงเรื่องของท้องแฝดเนี่ยจริงมี ภาวะแทรกซ้อนเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เด็กตัวเล็กนะ มีโอกาสก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะ ต่อมานะครับ มีความผิดปกติของตัวรกนะครับ มีความผิดปกติด้านพันธุกรรมที่ตัวรกนะ เมื่อกี้ที่หมอบอก ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นคือพิการที่ตัวไม่ใช่พิการ มีความผิดปกติของโครโมโซมที่ตัวเด็ก แต่อันนี้เป็นที่ตัวรกนะครับ ก็เจอได้เหมือนกัน ต่อมานะครับ แม่มีความผิดปกตินะครับ แม่มีโครโมโซมที่ผิดปกติ หลายๆ ครั้งแม่ที่มีโครโมโซมผิดปกติ สามารถตั้งครรภ์ได้นะครับ แต่ว่า ภาวะนี้เนี่ยก็จะส่งผลทำให้ลูกออกมาตัวเล็กลงนะครับ ต่อมามีอะไรอีกนะครับ มีปัญหาเรื่องของตัวรกเนี่ย มีความผิดปกติ ด้านด้านของหลอดเลือด เมื่อกี้พูดถึงด้านของพันธุกรรมใช่ไหม อันนี้พูดถึงด้านหลอดเลือดนะครับ ตัวรกไม่สามารถ สูบฉีดเลือดได้ดีนะไม่สามารถแลกเปลี่ยนเลือดได้ดี ซึ่ง รกเนี่ยเป็นเส้นทางหลักนะ ของอาหารจากแม่ไปสู่ลูก พอรกไม่ดีลูกก็ ไม่โตใช่ไหมครับ ก็ออกมา ตัวเล็กนะครับ รวมไปถึงการที่สายสะดือเนี่ยมีความผิดปกติ ปกติเนี่ยในสายสะดือเนี่ยจะมีเส้นเลือดสามเส้นนะครับ ก็คือเส้นเลือดดำสองเส้น เส้นเลือดแดงหนึ่งเส้นนะครับ แต่บางคนก็เกิดมีปัญหา เส้นเลือดแค่เส้นเดียวนะครับ ก็ทำให้การเลี้ยง เลือดที่ไปเลี้ยงที่ทารกเนี่ย ไม่สามารถทำได้ดีก็จะออกมาตัวเล็กนะครับ ต่อมานะครับ แม่มีความ เป็นโรคระหว่างตั้งครรภ์ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันนะครับโรคไต เอส แอล อี และอื่นๆอีกมากมายนะครับอะนีเมียโรคซีดด้วยนะครับโอ้โรคนี่แบบ เป็นสิบกว่าโรคเลยนะครับสรุปว่าแม่ที่มีโรคระหว่างตั้งครรภ์ก็จะส่งผลไปถึงลูกได้นะครับ มีอะไรอีกครับเด็กได้รับสารพิษนะตอนที่อยู่ในครรภ์นะครับอ่าเพราะนั้น ยกตัวอย่างเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีข้อมูลเรื่องของทำให้คลอดก่อนกำหนดทำให้เด็กตัวเล็กได้นะครับเพราะนั้น เราก็จะต้องอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดี นะครับมีอะไรอีกมี ใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์เด็กที่เกิดจากการแทมเด็กหลอดแก้วพวกนี้มีโอกาสเสี่ยงสูงนะครับที่จะออกมาตัวเล็กนะ แม่อยู่ในสถานที่ที่ สูง high altitude ก็คือว่าที่ราบสูงอ่ะทิเบตเปรูอะไรเงี้ยแต่ว่ากลุ่มนี้ก็จะไม่เจอในไทยนะครับ แม่อายุเยอะนะก็ทำให้ลูกออกมาตัวเล็กได้นะครับ มีอะไรอีก มีอ่าอันนี้สำคัญนะครับ ลูกคนที่แล้วกับลูกคนนี้เนี่ย มีติดกันเกินไปมีติดกันเกินไปนะครับเช่นเพิ่งคลอดลูกได้สามเดือนสาม เริ่มท้องใหม่ละกลุ่มนี้เนี่ยก็จะทำให้เด็กออกมามีไม่ใช่ทำให้เด็กออกมาทำให้เด็กในท้องตัวเล็กได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะเขาบอกประมาณสองปีนะครับนะน่าจะตั้งครรภ์อีกคนหนึ่งนะ นี่ก็เป็นเหตุผลสาเหตุและและความเสี่ยงคร่าวๆนะครับว่า ทำไมนะครับเด็กในท้องถึงตัวเล็กนะครับ อ่ะหมอลืมพูดคำนิยามเด็กตัวเล็กคือน้ำหนักน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ไทล์นะครับ อยู่ในช่วงกว้างอย่างนี้นะดูนะ น้ำหนักที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับก็คือที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หัวกับหางหัวนี่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวใหญ่นะต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวเล็กกลุ่มนี้นะครับต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามี เอฟ จี อาร์ Fetal Growth Restriction คือเด็กตัวเล็กนะครับสาเหตุก็อย่างที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้นี้นะ โอเค คุณสุมนทาบอกชัดนะครับขอบคุณมากเลย คุณ Present Nurse นะครับ อ๋อคุณอาทิตยาอยู่ โอไฮโอนะครับนะแล้วก็ตื่นมาให้นมลูกตีสามแหมยอดเยี่ยมครับคุณแม่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับนะต้องตื่นมาดึกดึกดื่นดื่นคุณพิซซี่สวัสดีครับ ไม่ได้ใส่เสื้อฮาวายที่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยไปทำงาน คุณปิยะนันท์นะครับ โอเคโหขอบคุณทุกท่านมากเลยนะฮะอยู่กันดึกดึกดื่นดื่นนะนี่ตีหนึ่งแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตเหมือนเดิมนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมและยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวนะต้องกดตรงไหน